สวัสดีค่ะสวัสดีสมาชิกกลุ่ม VIP ทุกท่านทุกกลุ่มนะสวัสดียามเช้าเช้าวันพฤหัสบดีที่ 19 มกราคม พศ 2566 ค่ะ กับการวิเคราะห์กราฟทองค่ะ กราฟทองแท่ง day จบเป็นแดงนะคะทุกคน และกราฟทองนั้นอยู่area แนวต้าน week ค่ะนะคะ วันนี้จบเป็นแดง เดี๋ยวเรามาดูว่าวันนี้นะคะจะเลือกลงนะคะ ที่แนวต้าน week ตรงนี้ หรือว่าจะดันราคาขึ้นตามเทรนต่อนะคะ ไปดูที่ time frame H4 ค่ะ time frame H4 นั้นมีการกดลงมานะคะ แต่ต้องบอกว่า time frame H4 นั้นตรงนี้มีการนะคะสร้าง high ของ H4 กดลงนะคะ high ของ H4 กดลงค่ะ แล้วก็ low ของ H4 นั้นนะคะตัดขึ้น ตรงนี้กำลังบีบกันอยู่นะคะเทรดเดอร์ ตรงนี้กำลังบีบกันอยู่รอหนึ่งถ้าเขาเลือกฝั่งขึ้นคือขึ้นตามเทรนสองขึ้นไม่ได้น้องจะลงนะคะ ตรงนี้ต้องจับทางดีๆนะคะ ตรงนี้ต้องจับทางดีๆจริง ๆ เพราะว่ามันเป็นวันที่แบบเลือกนะคะ เป็นวันที่เลือกว่า 1 ขึ้นต่อ 2 ลงนะคะ ตาม week โอเค ไปดูที่ time frame H1 นั่นไงอย่างที่บอกนะคะ <laughs> อย่างที่บอก คือตอนนี้คือน้องกำลังเลือกอยู่ค่ะ ถ้าน้องเลือกลง 1 ตามตรง week แล้วก็ day วันนี้ถือว่ามีแรง sell นะ ถ้า day มีแรง sell แล้วก็ถ้า day บอกว่านะคะ day เลือกฝั่งโดลง day จะมาที่นี่ เป้าหมายของน้องจะอยู่ที่โซนนี้นะคะ ตรงนี้นะคะ ตรงนี้ตรงโซนนะคะ โซนนี้เพราะว่าตรงนี้จะเป็นกลายเป็นแนวรับนะคะ โซนนี้แล้วก็นะคะ อีกข้างล่างก็คือโซนนี้เลย วันนี้จะมาที่ไหนนะคะ รับ1รับ2อยู่ตรงนี้ ถ้าขึ้นไม่ได้น้องจะกดมาที่โซนนี้นะคะแต่ถ้าสมมติว่าน้องทองขึ้นได้กราฟทองขึ้นได้กราฟทองจะมาต้านบนนะคะ เพราะตอนนี้ low ของกราฟทองใน H1 ก็คือยกอยู่ ใจเย็นนะคะ low ของเขายังยกอยู่ ฐานยังไม่ต่ำกว่าเดิมนะคะฐานยังไม่ต่ำกว่าเดิมแบบนี้ 1 มีโอกาสได้ราคาขึ้นต่อ 2 ขึ้นไม่ได้จะลงนะคะ เดี๋ยวน้องทองจะแสดงให้เห็นเนาะอ่ะเอาเป็นว่านะคะ แผนรับ 1 รับ 2 หมายความว่าอะไรคะโค้ชแพมถ้าขึ้นไม่ได้น้องจะมานี่ แล้วก็มีการกดราคาลงมาแล้วเลือกฝั่งขึ้นต่ออันนี้เขาเรียกว่าขึ้นตามเทรนนะ อันนี้เขาเรียกว่าขึ้นตามเทรนมีการกดแล้วยก high ยก low ขึ้น แบบนี้เขาเรียกว่าขึ้นตามเทรนแต่ถ้าสมมติว่าเขาเลือกที่จะลงนะคะ ในสัปดาห์นี้ถ้าเลือกจะลงก็จะมาแนวรับล่างแบบนี้ ดังนั้นมันจะอยู่ที่2วิธีการที่กราฟทองจะเลือกและอยู่ที่ผู้บริโภคจะแสดงให้เห็น ผู้บริโภคจะแสดงผ่านแท่งเทียนนะคะ ผ่านแท่งเทียนหรือว่าผ่านกราฟนั่นเอง ถ้าคุณอ่านกราฟได้คุณก็รู้ว่ากราฟทองจะขึ้นหรือลง มีคนถามว่าโค้ชแพมสอน QMM สอน Harmonic สอน Wave สอน Verb ไหม ไม่ได้สอนค่ะ ไม่มีเลยนะคะ ต้องถามว่าศัพท์ที่ถามก็ยังไม่รู้เลยว่าคืออะไรนะคะ แต่โค้ชแพมมีวิธีการที่สอนแตกต่างไป อาจจะไม่ใช่ศัพท์เหมือนที่ท่านต้องการ แต่เป็นวิธีการโคตรได้กำไรนะคะ ถ้าเราต้องการเรียนแบบนั้นอาจจะต้องหาผู้ที่มีประสบการณ์หรือว่าผู้มีความเชี่ยวชาญนะคะโค้ชแพมเช็ครับเช็คต้าน มีวิธีดูว่ากราฟขึ้นลงแบบไหนนะคะ ในศัพท์ภาษาแม่บ้านเทรด Forex นะคะ ถ้าต้องการแบบนั้นก็ อาจจะต้องนะคะหาความรู้นะคะหลาย ๆ ที่แล้วกันก็เป็นกำลังใจให้กับทุกคน ขอให้ทุกคนประสบความสำเร็จคำถามนี้ไม่ใช่ลูกศิษย์โค้ชแพมค่ะ แต่คำถามนี้จะเป็นลูกเพจเนาะเนื่องจากอาจจะมาติดตามใหม่แต่ลูกศิษย์โค้ชแพมค่ะศัพท์อะไรก็ได้ครับโค้ชขอให้รวยก็พอผมไม่สนใจที่ศัพท์ผมสนใจที่ความแม่นยำและเทคนิควิธีการในทำเงินมาได้เลยค่ะ ถ้าตรงนั้นนะคะ ถ้าต้องการตรงนั้นมาหาโค้ชได้เลยค่ะ โอเค นี่คือแผนการเทรดกราฟทองวันนี้ค่ะ รอให้กราฟวิ่งให้ดูนะคะ แล้วเดี๋ยวเราค่อยเข้าไปทำกำไร รอตลาดด้วยจะยิ่งดีเนาะถ้ากราฟตรงแล้วเดี๋ยวเขาค่อยเข้าไปเล่นนะคะ นี่คือแผนการเทรดกราฟทองวันนี้ ถามว่าแท่ง day มีแรง sell ไหมตอบมีแรง sell อยู่แนวต้าน week แต่กราฟยังอยู่เทรนในของ H1 อยู่ รอให้กราฟวิ่งให้ดูแล้วเดี๋ยวเราค่อยไปทำกำไรนะคะ ก็ต้องขอขอบคุณ VIP ทุกท่านนะคะ เมื่อวานก็มีคลิปนะคะของพี่ทั้งสองพี่นุชกับพี่อ้อนะคะ ที่เป็นคุณแม่นะคะ แล้วก็เรียนเทรดกับโค้ชแพมตั้งแต่อย่างพี่นุชเรียนอยู่ในคอร์สห้องเทคนิคทำกำไรตลอดชีพ แล้วก็มาเรียน private นะคะ เรียนออนไลน์บอกว่าเออต้องเรียนเจอตัวแล้วแหละ เพราะว่าพี่นุชเองก็เตรียมเกษียณราชการแล้วนะคะ แล้วก็ที่สำคัญค่ะ ได้ความรู้จากคอร์ส private กลับไปก็มั่นใจว่าตัวเองจะสามารถทำเป็น full time เพราะทุกวันนี้ก็มีรายได้พร้อมกับทำงานราชการไปด้วย และต้องการเกษียณนะคะ จึงมาเอาความรู้ private รุ่น 10 ไป ก็ขอขอบคุณนะคะ ทุกท่านค่ะนะคะ ที่ตั้งใจเป็นผลลัพธ์ และโค้ชแพมเชื่อว่าลูกศิษย์โค้ชแพมทั่วโลกนะคะ จะสามารถเปลี่ยนวงการการเทรดเป็นด้านดี สามารถทำให้ทุกคนนะคะ เป็นแบบอย่างและเป็นตัวอย่างของลูกหลานชาวไทย และก็ทั่วโลกต่อไป ขอบคุณทุกคนและก็ขอบคุณทุกท่านที่ตั้งใจที่จะเป็นผลลัพธ์ให้กับตัวเองและครอบครัว เราไม่ได้ทำแค่เพื่อตัวเองค่ะ เรากำลังทำเพื่อคนในอนาคต หรือว่าลูกหลานเราที่กำลังเกิดมา เพราะพวกเขาจะได้รู้ว่าการเทรดทำกำไรได้จริง โดยเฉพาะพ่อแม่ผู้ปกครองและเพื่อนญาติพี่น้องของเขาทำได้ เขาก็ทำได้เช่นกัน ขอบคุณทุกท่านมากๆนะคะ รอให้เป็นเย็นให้พอค่ะ รอให้ตรงระบบการเทรดแล้วเราค่อยเข้าไปเทรด ไม่ตรงไม่ต้องเทรดเช้านี้รอก่อนนะคะ VIP คะสิ่งหนึ่งที่ต้องรอคือตลาดจะช่วยให้เราทำกำไรได้ดีมากนะคะ ถ้ารอชัดๆจัดงามๆค่ะ คลิปนี้เดี๋ยวส่งเข้าไปนะคะ วันนี้โค้ชแพมน่าจะเตรียมตัวนะคะ บินไปฝรั่งเศสในวันพรุ่งนี้ พรุ่งนี้โค้ชแพมนะคะ บินไปฝรั่งเศสไปพักผ่อนนะคะ10 วันนะ ก็นะคะอาจจะไม่ได้ไลฟ์สดหรือว่ายังไงแต่สำหรับ VIP ได้รับคำแนะนำนะคะ ในการเทรดในทุกชั่วโมง และทุกช่วงเวลาเช้าสายบ่ายเย็นอยู่แล้วนะคะ คลิปนี้เดี๋ยวส่งเข้าไปสำหรับใครที่สนใจเรียนก็สามารถทักที่ ID